ดีมอลต์ นมมอลต์ตัวดี ที่ชวนให้เด็กออกไปเล่น เล่นในสิ่งที่ชอบ จะชอบไถ ใส่ไปเลยเต็มเหนียว ก็เล่นไปให้สุด แต่อาจต้องหยุด เพราะพื้นล่อน พื้นโหว่ ก้อยโผล่ ปากพงาบพงาบพงาบ เราขอรับผิดชอบที่เชียร์ให้เด็กเล่นจนรองเท้าขาด ด้วยรองเท้าดีมอลต์นันยาง ที่มาพร้อมกับประกันการเล่นไม่ขาด Play Insurance เพียงซื้อดีมอลต์จากร้านที่ร่วมรายการ เอาใบเสร็จมาเล่นกิจกรรมที่ Facebook ดีมอลต์ลุ้นรับรองเท้าดีมอลต์นันยาง เอาไปเล่นให้เต็มที่ เพราะเมื่อคู่นี้ขาด เอามาเคลมคู่ใหม่ได้ ดีมอลต์อยากให้เด็ก เล่นไม่ขาด